ทีนี้เรามาดูในส่วนของแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์กันค่ะ ที่เป็นที่นิยมคัดสรรมาให้นะคะ ในแพลตฟอร์มแรกก็คือ Facebook Marketplace วิธีโพสต์สินค้าบน Facebook Marketplace เราก็จะต้องมาสนใจในเรื่องของรูปภาพ ชื่อสินค้า ให้รายละเอียดของสินค้า ที่สำคัญคือเช็คสต็อกของสินค้าว่ามีเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่เมื่อลูกค้าซื้อไป แล้วก็ความเร็วในการตอบแชทกับลูกค้าด้วยค่ะ เนื่องจากว่าคนที่ซื้อสินค้าบางทีซื้อด้วยอารมณ์นะคะ เขาทักมาแล้วเราไม่ตอบทันที หรือว่าผ่านเวลาไปเนิ่นนานแล้วเราถึงตอบเขาไปซื้อร้านอื่นเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นความรวดเร็วในการตอบแชทจะทำให้เราสามารถที่จะครองใจลูกค้าได้ แล้วก็ทำให้ลูกค้าซื้อสินตัดสินใจซื้อสินค้าของเราได้ค่ะ Instagram เรามาดูวิธีโพสต์สินค้าบน Instagram สักนิดกันนะคะ ก็คือดับแรกต้องตั้งชื่อผู้ใช้และชื่อร้านค้า ใส่ข้อมูลโปรไฟล์ให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อความน่าเชื่อถือ ภาพโปรไฟล์ต้องมีความเชื่อมโยงกับตัวสินค้า จัดองค์ประกอบของภาพให้ดีนะคะ คุมโทนและก็สร้างฟีดนะใส่แคปชั่น ใส่แฮชแท็ก แล้วก็เลือกเวลาโพสต์ที่เหมาะสมด้วยค่ะ ช่องทางต่อมาก็คือ ไลน์ Shopping นะคะ วิธีการโพสต์ก็จะต้องมีบัญชี ไลน์ Official Account ใช่ไหมคะ แล้วก็จัดรายการสินค้า จัดการเรื่องระบบการชำระเงิน แล้วก็จัดระบบการจัดส่งด้วยค่ะ TikTok วิธีการโพสต์ TikTok ก็คือสร้างวิดีโอคอนเทนต์ให้น่าสนใจ เลือกเพลงประกอบให้เข้ากับสินค้า มีอินฟลูเอนเซอร์ด้วยยิ่งดีนะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กให้เกี่ยวกับสินค้าด้วยนะคะ ช่องทาง Shopee ค่ะ ในส่วนของวิธีการโพสต์ช่องทาง Shopee ก็คือเราจะต้องยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เพิ่มสินค้า เพิ่มรูปภาพ ใส่รายละเอียดของสินค้าให้ชัดเจน เวลาที่ผู้คนหรือว่าลูกค้าเข้ามาดูสินค้าของเราส่วนมากเลยจะต้องดูรายละเอียดของสินค้าว่ามีรายละเอียดตอบสนองความต้องการของเขาหรือไม่นะคะ และที่สำคัญใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินด้วยค่ะแพลตฟอร์มอีกต่อมาก็คือ Lazada วิธีการขายก็จะคล้ายๆกันกับใน Shopee นะคะ คือต้องมีรูปสินค้า บอกคุณสมบัติของสินค้า มีชื่อสินค้า เช็คสต็อกของสินค้าว่ามีเท่าไหร่ สามารถตอบแชทของลูกค้าได้ตลอด เข้าร่วมแคมเปญของแพลตฟอร์ม เช่น แคมเปญ เจ็ดจุดเจ็ด เก้าจุดเก้า นะคะ ลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป แล้วที่สำคัญที่จะทำให้ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าของเราได้ง่ายก็คือการรีวิวสินค้าจากลูกค้าค่ะ เว็บไซต์วิธีการขายสินค้าบนเว็บไซต์ก็เช่นได้แก่ Google Ranking Keyword Social Media แล้วก็ Google Ads นั่นเองค่ะ